สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ Happy NewYear เพื่อนๆชาว เจ็ด บาททุกคนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่คลิป เจ็ด บาปเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ลงนานมากนะครับ พอดีช่วงนี้นะครับ มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับเข้ามาแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยยุ่งมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง down ด้วยนะ เลยไม่อยากทำคลิปอะไรหนัก ๆ มากนะครับ อยากจะพักสักหน่อยนะ ก็ตอนนี้นะครับกลับมาดีขึ้นแล้ว ก็จะกลับมาทำคลิปปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ down ที่สุดนะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าแมวบ้านผมนะครับ อันนี้จริงๆไม่ต้องเล่าก็ได้นะ แต่ ขอเล่านิดนึงแล้วกัน คือแมวบ้านผมที่เลี้ยงมาแบบเกือบ ยี่สิบ ปีครับ เขาเพิ่งเสียนะ คือเสียแบบไม่ได้แก่ตายนะครับ มันโดนงูกัดตายครับ ก็อันนั้นเนี่ยทำให้ผมแบบนอยไปเยอะมากนะ แล้วยังมีแบบเรื่องข้างนอกนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยอะ่ะ มันประดังมาช่วงปีใหม่พอดีนะครับ ก็เลยขอหยุดพักสักหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็ขอโทษอีกทีนึงแล้วกัน ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงดัตตัวใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้าเกมมานะครับ ตัวนี้บอกเลย hype แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าไอ้ดัตตัวนี้เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับการมาของดัตตัวใหม่นี้นะครับ มันอาจจะทำให้เซิร์ฟของเรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงวันในการ Update เกมตลอดไปเลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ เพราะว่าวันที่ดัตเขาจะมานะครับ ทางเว็บเนี่ยจริงๆเขาประกาศไว้แล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ กิจกรรม like กับ retweet New Meliodas นะครับ ประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเราจะทำการ Update festival ปีใหม่นะครับ ที่ทุกคนรอคอยในวันที่ เจ็ด เดือน หนึ่ง นี้นะครับ นั่นก็คือศุกร์นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเก็บเพชรให้พร้อมนะเพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมไลค์แล้วก็ retweet แจกเพชรเพิ่มเติมด้วยนะ รวมแล้วสูงสุดก็จะได้อีกคนละ สามสิบ ชิ้นด้วยนะสำหรับดัตตัวใหม่นะครับ ตู้ festival รอบนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ มันรวมตัวเด็ดๆนะครับ อยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะ คือเปิดเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ เห็นเล่าตัวละคร festival ที่กลับมา rerun รอบนี้เนี่ยมาถึง สี่ ตัวเลยครับ ที่สำคัญไม่ได้มาแค่ fest ปกตินะ มันมาทั้ง fest ปกติผสมกับ Holy War Fest ด้วยนะครับ ก็สำหรับดัตตัวใหม่นะครับธาตุความมืดเนี่ยโอกาสออกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวละคร fest rerun เนี่ยก็เท่ากันเลยเพื่อนๆ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีเป็น Elizabeth นางฟ้านะครับ โกเทอร์เขียว มาร์กาเร็ต ลูเชลนะครับ แล้วก็คิวแซกนะ ก็ทั้ง สี่ ตัวละครนี้นะครับ ผมบอกเลยเป็นตัว fest แนวหน้านะครับ ใช้งานได้ทุกตัวเพื่อนๆ เก่งหมดทุกตัวเลยครับ และตู้นี้นะครับ มันจะเป็นตู้ mileage ครับ โดยทุก สามร้อย แต้มกับ หกร้อย แต้มเนี่ย เราจะสามารถได้รับตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ การันตี หนึ่ง ตัว ส่วน เก้าร้อย แต้มเนี่ยจะสามารถเลือกรับได้เลยนะครับหนึ่งตัวละครจะเป็นดัตตัวใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาตัวละคร face อื่นๆนะครับที่กลับมา rerun ก็ได้นะรอบนี้ก็ใครที่อยากได้ตัวไหนพิเศษนะครับสามารถเลือกกันได้เลยนะแต่สำหรับผมเนี่ยแน่นอนครับตู้ใหม่นี้ก็ต้องเลือกตัวใหม่ไว้ก่อนอยู่แล้วนะส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับก็ยังน่าสนใจเพื่อนๆเผ่านางฟ้านะครับมาหมดเลยลูเชลซาริเอลนะครับแล้วก็ทามิเอลนะครับส่วนจันโดล่าเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับรวมไปถึงเอทราซาเขียวด้วยนะกับพี่โดฟ้านะครับก็ถ้าเกิดให้ผมนับนะตัวละครที่สามารถใช้งานในตู้นี้ได้ดีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวเฟสแล้วก็แถวนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดนะครับประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับจากทั้งหมดสิบหกตัวนะคือถ้าเพื่อนๆไม่เกลือจริงเนี่ย <laughs> ผมว่าตู้นี้นะครับเปิดยังไงก็คุ้มเพื่อนๆส่วนคะแนนของดัตตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วกันคะแนนนี่โอ้โห ทะลักมากครับสิบเต็มสิบนะครับคะแนนรวม Triple S นะครับโหมดความยากระดับสูงได้ Double S แล้วก็ พี วี พี กับการฟาร์มเนี่ยก็ Triple S เหมือนกันเลยครับก็สำหรับดัตตัวนี้นะครับของที่สวมใส่ที่เขาแนะนำนะจะมีสองเซตครับสำหรับคนที่เน้นสายโจมตีเนี่ยก็จะเป็นโจมตีกับ crit damage นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เน้น พี วี พี เอาถึกๆนะครับก็จะเป็นเซตเลือดป้องกันนะสำหรับ melio ดัตตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่ปั้นมาแต่แรกนะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีเซต <laughs> อุปกรณ์นะครับแทบจะทุกแบบแล้วมั้งเพราะว่าดัตเนี่ยเป็นตัวละครที่มีเยอะสุดในเกมแล้วนะครับตอนนี้ส่วนความสามารถนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูคร่าวๆแล้วกันก็ท่าแรกนะครับจะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับพร้อมกับเพิ่มความแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ที่ติดอยู่บนตัวนะครับส่วนท่าที่สอง Spinning Slash นะครับจะสามารถโจมตีเป็นหมู่แบบเจาะเกราะได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความสามารถเพียรแบบหมู่นะครับที่ไม่ได้มีในเกมมานานมากแล้วนะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับจะสามารถถอน buff แล้วก็ตั้งท่านะครับของศัตรูทุกเป้าหมายได้นะครับแล้วก็จะลด stat ทุกอย่างนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลาสอง turn พร้อมกับสร้าง damage แบบหมู่นะครับที่มีความสามารถ cleave นะครับจะเพิ่มความแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับ crit damage ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆก็คือยิ่งมี crit damage แรงเท่าไหร่นะครับความแรงไม้ตายเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าเรา up level สูงขึ้นนะครับมันจะเพิ่ม multiply นะครับความแรงของท่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ debuff ลด stat จะสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถ cleave นะครับจะเพิ่มความแรงได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยผมว่า <laughs> ทีเดียวก็น่าจะไปหมดได้เลยนะส่วน passive นะครับ passive เนี่ยน่าสนใจมากเพื่อนๆ Offense and Defense นะครับเมื่อสมาชิกฝ่ายเรานะครับ ใช้ skill ประเภทโจมตีท่าเดี่ยวนะครับจะสามารถเพิ่ม stat ของตัวละครได้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งหรือว่ารวมแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่นานเป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม turn นะครับและถ้าเราใช้ skill เป้าเดี่ยว สอง skill หรือมากกว่าขึ้นไปนะครับใน turn เดียวนะจะสามารถลด damage ที่พวกพ้องจะได้รับนะครับจากศัตรูได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเพิ่มได้สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า stack ได้ ห้า ทีนะซึ่งเอกลักษณ์ธาตุของธาตุความมืดเนี่ยจะทำให้ เรานะครับตีธาตุที่ชนะทางแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะที่สำคัญมันไม่แพ้ทางธาตุอะไรด้วยครับทำให้ธาตุความมืดเนี่ยผมว่าปัจจุบันนะครับโกงที่สุดแล้วนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพูดถึงดับตัวใหม่คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็สำหรับข้อมูลแผ่น Update นะครับน่าจะ Update อีกทีในวันที่หกนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับนอกจากผมมา Update ข้อมูลดับตัวใหม่แล้วเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะมาเปิด Gacha ด้วยเพื่อนๆเพราะว่าทั้งเกมโคโนซึบะนะครับ Princess Connect Dive เนี่ยผมเปิดไปหมดแล้วนะแล้วเกมเจ็ดบาปเกมหลักของผมเนี่ยจะไม่เปิดได้ยังไงใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมาสุ่มนี่ครับ
この世の目。失ったもの。
ผมจะมาสุ่มเป็นตู้นี้ครับตู้การันตี เอส เอส อาร์ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเก็บตั๋วมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใบนะครับแต่ผมก็คงไม่เปิดทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใบนะเพราะว่าที่ผมดองไว้นะครับเพราะว่าผมกะให้ตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันเข้ามาเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยเปิดทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอเปิดสักยี่สิบใบแล้วกันสี่รอบนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ตัวอะไรไปอัพเพิ่มหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ผมมีเลื่อนมาดูนะครับเอาจริง <laughs> สุ่มเผ่าพันธุ์เนี่ยผมก็มีดองไว้เยอะนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอเปิดอย่างละครั้งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวไปเปิดแบบการันตี เอส เอส อาร์ นะครับมาเริ่มจากสุ่มเผ่าพันธุ์สองกันก่อนเลยครับเอาจริงมีตัวอะไรอยากได้บ้างไหมเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่ ก็คงจันโดล่านะครับมาไปเลยครับ จังมาครับได้ไหม เอาจริงตั๋วสีทองนี่คือถ้าเกิดได้ลุงนี่ก็คือฟินแล้วนะ โหแบบนี้นี่เรียบร้อยครับ โอเค ไม่เป็นไรครับไปต่อครับวันนี้เรา ชิวๆครับมา ขอลุงครับขอลุง ได้ไหม โอ้โหไม่น่ารอด แบบนี้ไม่น่ารอด โอเคครับ <laughs> double kill นะ ไม่เป็นไรของจริงคือต่อจากนี้ครับตัวการันตีนะครับมาสาม สอง หนึ่งไปครับ ป่ามาใช่ไหม โอเค เปิดธรรมดาป่าไม่มานะครับต้องมาเปิดทีละห้าใบนะมา ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับขอเป็นจันโดล่าแล้วกัน จันโดล่านะครับผมจะได้เล่นด้วยเลยนะ คือผมไม่ค่อยเล่นจันโดล่าเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกนะครับคือ ulti ผมไม่ตันนะแล้วก็อย่างที่สองนะครับ costume เนี่ยผมรอลดราคาอยู่เพื่อนมา เออ ขอ
まともには死ねませんよ。
ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
ルーエルさん。
มาหน่อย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  ได้ไหม อือหือ สีนี่มันแสบตาจริงๆใบแรก
最初からお前らに勝ち目などなかった。
โอเค merlin ครับ merlin ลายเขียวป่ะไม่ใช่ merlin ฟ้านะมา โอเค
ありがとう。
อาริกาโตะนะครับไม่ได้เจอนานน้อง Elaine ไปต่อครับ โอ
戦闘はまだ終わってないさ。
โอเค ตาลุงคิง ตัวที่สี่
さあ、
โอ้โหนี่มาครบเลยเนี่ยพี่บันครับ
これだよ。
แล้วก็ตัวสุดท้ายมา ได้ไหม เอ้ยลิสนะครับ โอเคอยู่ แต่เหมือนจะตันหมดแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ มาไปต่อเลยครับครั้งที่สอง โอเครอบนี้ป่าไม่มานะเดี๋ยวมาดูกัน ฟาดไป ขอจาโนล่าตัวเดียวครับเอาจริงออกจาโนล่าตัวเดียวนี่คือคลิปนี้คือฟินแล้วนะตัวเดียว
我々の勝利だ。
โอเคซาลาทรัสนะครับ มา เชื่อมัน
この魔力を存分に使え。
เจลิโก้ครับ ไปต่อครับ ตัวที่สาม
バイバイ。
bye bye โกเทอร์ฟ้า ตัวที่สี่ เจ็ดบาปนี้จะมาครบแล้วนะผมว่า เฮ้ยโอ้โห
魔人どもを
ลูเชลเอาจริง
根絶する時です。
<laughs> ตันแล้วครับ
四大天使の名にかけて。
ตกใจอะไรนะเมื่อกี้ ว่า ตัวที่ห้า ดัดฟ้าครับเรียบร้อย สามสองหนึ่งโก้ ฟาดไป เอาหน่อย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  รอบนี้แหละ
潔く結果を認めなさい。
โอเค เกลาดนะครับ จริงผมว่าผมไม่ได้ปั้นเลยมั้งไอดีผมเนี่ยเกลาด
さあ、これだよ。
อันนี้พี่บันเขียวนะครับบันเขียวนี่เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกของ ไอ ดี ผมเลยนะ <laughs> ผมพยายามปั้นมาเล่นตอนแรกด้วยนะครับแต่สุดท้ายนี้ก็ต้องล้มเลิกนะ
もう
โอเคคิงเขียวครับ
休んでいいんだ。うーん。うん。
โอ้โหจะมีตัวที่ได้ใช้งานไหมเนี่ยรอบนี้
最初からお前らに勝ち目などなかった。
merlin ตัวที่สองนะครับ merlin ฟ้า นี่ไม่เพิ่ม rate pick up อ่ะเนี่ย เรียบร้อยครับตัวสุดท้ายน้องดีเอ็นเอฟ้านะ มาครั้งสุดท้ายครับ ไป โอเคมา
貴様の命運もここで終わりだ。
เอ้ย โอเค อันนี้ตัวยุคหลังอยู่นะครับเดนเซลนะ แต่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
お主の運はここまでじゃ。
galan เอาจริงเปิด <laughs> ตั๋วการันตีตอนนี้ก็ลุ้นดีนะ เพราะตัวมันเยอะมากเอ้ยเฮนริกเซนครับ
闇が世の中を支配する。
เฮ้ยผมตันยังอะ เหมือนจะตันแล้วนะเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึง
素晴らしい。
ตัวที่สี่
勝者はすでに決まっています。
โอเคป่าครับ ป่าเขียวปะ ใช่ป่าเขียวนะ สุดท้าย มา จาโดล่า
勝者はすでに決まっています。
ดับเบิลป่าครับ เรียบร้อย โอเค ก็มาเช็คหน่อยนะครับ ว่าได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะ ผมว่าดูจากตกใจก็ได้นะอันนี้ <laughs> ไหนมีไหม ป่าเขียวมีนะครับ แต่ว่าไม่น่าใช่ น่าจะเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลิเลีย ดีอันเน่นะครับ merlin เขียวไม่มีนะ merlin ฟ้า พวกตัวที่ไม่ได้ใช้งานนี้ผมไม่นับนะ ผมข้ามไปเลยนะครับ เพราะบางตัวเนี่ยผมก็ดองไว้นะ แบบเผื่อว่าฉุกเฉินนะครับ เหรียญต้องใช้นะ โอเค น้องลิส น้องลิสผมน่าจะ โอเค เกินแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมดองไว้ก่อนนะอันนี้ ผู้ช่วยเกลานะครับ ไม่ต้องดูดูสารทาดีกว่า สารทานี่ก็ไม่ได้อัพเลยนะครับ นี่สามทับหกอยู่นะ โอเค สารทาได้อยู่นะครับ ไม่ตันนะ เดนเซลป่ะ จะดูเดนเซลนะครับ อ๋อ นี่นี่หัวหน้าเดนเซลนะครับ โอเค ตันไปแล้วนะครับ เดนเซล โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับปีนี้นะครับ DaNe Channel เนี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆชาวเจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าเจอผมอีกยาวๆแน่นอนนะ เกมเจ็ดบาปยังไม่หนีไปไหนครับ อยู่ตรงนี้แหละ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。